สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าฮานอยรวมทั้ง4นอยนะคะงวดประจำวันที่ 26 นะคะพี่พี่จ๋าก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 25 กันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางตัวใหม่เนาะ ในวันที่ 25 นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 6 กับ 0 ไป เด่นที่ 6 กับ 0 นะคะ ผลที่ออกในรอบแรกก็คือ 172 ล่าง 39 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปนะคะพี่ๆจ๋า เขียนผลยังไม่เสร็จ 174 17 นะคะ สำหรับใน รอบพิเศษ 075 ล่าง 69 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปอีกนะคะพี่ๆจ๋า6996 ก็มาคู่กันอยู่แล้วเนาะในตารางนะคะ สำหรับในรอบปกตินะคะ 659 นะคะ 6 มา 5 มา 9 มาเนาะส่วนในกลุ่มตารางก็มา 3 ตัวนะคะ 3 ตัวตูดเนาะส่วนล่าง 66 นะคะ66 มาเด่นที่ 6 66 มา ส่วนในรอบ VIP นะคะ 174ล่าง 17 นะคะ 17 มาในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้ตัวที่แอดให้ไปมาแค่ 2 คู่นะคะใน รอบปกติล่างแล้วก็ VIP ล่างนะคะพี่ๆจ๋านอกนั้นเข้าตลาดเนาะ รอบเฉพาะกิจนี้พลาดไปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางก็ทำเต็มที่แล้วนะคะถึงจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปก็นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่26นะคะรัฐบาลไทยออมสินลงให้แล้วเด้อในกลุ่ม ถ้าใครสนใจแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ตามที่แอดเขียนไว้ให้ได้เลยนะคะ จะได้ไป จับจองกันเนาะ รัฐบาลนะคะ มาตามต่อกันของวันที่26 เดือน 7 66 นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงชุดโค้งสุดท้ายให้ด้วยนะคะเน้นไปที่3คู่เท่านั้นนะคะ ใบเขียวใบเขียวเด้อพี่ๆจ๋าชอบใบไหนตามใบนั้นนะ ไปคัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกันก่อน สำหรับตารางตัวเด่นนะคะแอดก็มี1 2 9 9 หรือ 6 นะคะพี่ๆจ๋า9 หรือ 6 นะคะ แล้วก็4 5 แล้วก็ 8 เด่นสุดในตารางนะคะเด่นสุดในตารางก็คือ 9 กับ 2 นะคะพี่ๆจ๋าเด่นสุดก็คือ 9 กับ 2มาดูกันก็ว่า 9 แอดมีตัวไหนกันบ้างสำหรับ 9 แอดมี 91 นะคะ 94 95 98 เนาะอันนี้มาแล้วมาอีกได้นะคะพี่ๆจ๋า9559 นี่ หลังๆก็มาแต่ตัวเดิมๆแต่วันนี้แอดพลาดมากเลยนะคะ มาแค่2คู่นะคะในเด่นที่2นะคะในเด่นที่2ใครไปชอบจับในตารางนะคะเพราะว่าในตารางแอดก็ไม่ได้จับออกมาให้ทุกคู่เนาะทุกตัวนะคะหลายสูตรกว่าจะมาเป็นสูตรนี้นะคะพี่ๆจ๋า2027นะคะ28 29เนาะ สำหรับชุดกันนะคะกันไปที่4ถ้าตัวที่แอดกันถ้าใครใส่เบิ้ลเนาะใส่เบิ้ลไปด้วยเด้อ40 45 43 48นะคะอ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นไปที่94 98นะคะ20 29ส่วนชุดการแอดเน้นไปที่40 45นะคะ สำหรับ9กับ6ตัวเดียวกันก็อย่าลืมกลับหัวเป็น64ด้วยนะคะหรือ26นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะอย่าลืมนะถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะสามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะแอดมีแนวทางหลายๆแนวทางแนวทางหุ้นด้วยเนาะไม่มีเวลาทำหน้าช่องให้นะคะต้องไปดูในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋า แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ